คุณผู้ชมครับเมนูของเราวันนี้นะครับอาจารย์เมย์บอกว่าจะทำเมนูเบเกอรี่ที่เป็นทั้งขนมนะฮะที่อร่อยอิ่มท้องและดีต่อสุขภาพครับโดยเฉพาะถ้าทำเองที่บ้านนะครับในแบบฉบับมือโปรเนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับว่าอร่อยแน่นอนจะเป็นยังไงมาติดตามชมพร้อมๆกันเลยนะครับเมนูวันนี้คือเมนูอะไรครับอาจารย์เมย์
วันนี้เราทำกราโนล่าบาร์
โอ้โหมันดูแบบเป็นขนมทานเล่นที่ดีต่อสุขภาพเลยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โหมันแพงนะถ้าไปซื้อข้างนอกอะ
ทำเองสิคะเออ
ทำเองสิคะนะครับคุณผู้ชมครับมาดูกันนะฮะว่ากราโนล่าบาร์ในฉบับของอาจารย์เมย์นะฮะจะน่ากินน่าอร่อยขนาดไหนมาทำพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับของเมนูกราโนล่าบาร์นะครับแต่ต้องบอกก่อนดีกว่าอาจารย์เมย์กราโนล่าบาร์ของอาจารย์เมย์เนี่ยตัวกราโนล่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง
ส่วนมาก main ของเขาอะข้าวโอ๊ต
ข้าวโอ๊ตใช่ไหมครับ
ใช่นั่นก็เป็นซีเรียลที่ healthy
อ๋อคือเป็นแบบว่าธัญพืชที่ดีต่อสุขภาพแต่นอกเหนือจากตัวข้าวโอ๊ตเนี่ยมันต้องมีผลไม้ต่างๆเพื่อเพิ่มความอร่อยนะ
อ่าใช่ค่ะ ใช่มี อ่ามีถั่วมีผลไม้
มีถั่วมีผลไม้นะครับอ่ะดังนั้นวันนี้เรามาเตรียมในส่วนของผลไม้แห้งกันก่อน
ใช่ ใช่อืม
นะครับอาจารย์เมย์พรีเมียมเสมอนะครับกับคุณผู้ชมอันนี้แครนเบอร์รี่แห้งนะครับผมชอบมากคือมันมีความเปรี้ยวๆหวานๆแล้วมันกลิ่นหอมเฉพาะตัว
อืม ใช่
นะครับอาจารย์เมย์ใช้เอามาสับนิดนึงไหม
ค่ะนิดนึง
จากนั้นนะครับอันนี้ superfood เลยนะฮะ
ค่ะ
อินทผลัมแห้ง
Dates ค่ะใช่
ถูกไหมฮะโอ้โหอันนี้อร่อยมาก จากนั้นนะครับคุณผู้ชมเราจะใช้แป้งสาลีทำเค้กตราริบบิ้นนะครับต้องบอกว่าแป้งตัวนี้นะครับสีขาวเนียนละเอียดเลยนะฮะถ้าทำเค้กนี่คือโอ้โหได้เค้กแบบเนื้อเบาฟูเลยนะครับแต่วันนี้เราเอามาผสมกับตัวผลไม้เนี่ยหนึ่งคือเขาจะไม่ติดกันเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เวลาเข้าไปทำมันจะไม่จมใช่ไหมหรือยังไงฮะ
เปล่าให้เขาเกาะกันค่ะใช่เพราะสมมุติเรามีของแห้งๆอย่างนี้เยอะมากใช่ไหมมีถั่วมีอะไรอย่างเนี้ยสวยมากเวลาเราอบสมมติเรากดไม่ดีใช่ไหมเขาจะร่วนหมดเลยอ่า
เกาะกัน ครับ นี่คือเหมือนเป็นแบบตัว binding
นี่คือ binding ใช่
โอเคครับ โอเค จากนั้นนะครับใช้พยางคนให้เข้ากันนะครับ
อืม
จากนั้นนะครับกราโนล่าบาร์ของอาจารย์เมย์เนี่ยไม่ธรรมดาอยู่แล้วเพราะว่าเขาจะต้องมีกลิ่นหอมๆอันนี้เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับเลยอาจารย์เมย์บอกว่าแอบใส่อบเชยป่นไปนิดนึงนะครับ โอเค แล้วก็อาจจะต้องเพิ่มตัวเกลือป่นเสริมไอโอดีนนิดนึงนะครับ
ใช่ อืม
เอาละเข้ากันอีกนิดนึงนะครับ
อืม
ได้แบบนี้คือเราพักเตรียมไว้ก่อน
อ่า ใช่แต่สมมุติเท็ดดี้จะใส่ถั่วนะก็ใส่เข้าไปเลย
อ๋อใส่ได้เลยใช่ไหมฮะ
อ่าใส่ถั่วเข้าไปได้
จากนั้นนะครับอาจารย์เมย์บอกว่าเราสามารถใส่ส่วนผสมที่เป็นถั่วลงไปได้เลยนะครับวันนี้โอ้โหพรีเมียมเสมอจริงๆนะครับอันนี้เป็นวอลนัทนะครับ
อืม
แบบว่าสับหยาบๆแบบนี้ชิ้นโตๆเลยอาจารย์เมย์ผมต้องไปอบก่อนไหม
ใช่ อบค่ะ
เพื่อให้เขามีความหอมก่อนเหรอฮะ
ใช่ค่ะพอเวลาเรากินแล้วเขาจะอร่อยนะแต่สมมติเราไม่อบใช่ไหมเขาจะบางทีถั่วก็จะเขียวๆนิ่มๆอ่า
เขียวๆไหม แนะนำให้อบก่อนนะคุณผู้ชมนะก่อนที่จะเอามาทำเมนูนี้นะครับ
ใช่ อืม
วอลนัทอบสับหยาบนะครับเอาละ โอ้โห อัลมอนด์นะครับอบเหมือนกัน
อัลมอนด์ อืม
และอันนี้เป็นเมล็ดฟักทอง
พัมกินซีดอืม
นะครับ ดูเป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะฮะ
ใช่
เหมาะกับพวกเรามากๆเลย
<laughs>
ครับจากนั้นคือเคล้าให้เขาเข้ากันก่อน
โอเคค่ะพักไว้ก่อน
ได้แบบนี้เราเตรียมไว้ใช่ไหมครับโอเคคุณผู้ชมอันนี้ถ้าบอกว่าแบบโอ้โหส่วนผสมนะดูหลากหลายนะถ้าแบบที่บ้านไม่มีซื้อตามครับแต่ถ้ายังหาซื้อไม่ได้บางอันก็ตัดออกแล้วเอาเป็นอันที่เรามีก่อนก็ได้เนาะ
อืม ใช่
บางทีถ้าไม่มีถั่วอาจจะไม่มีเม็ดอัลมอนด์เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ได้ไหม
เม็ดมะม่วงก็ได้ใช่
เผื่อแบบว่า
อ่า
คุณพ่อบ้านแอบเอาไว้เคี้ยวเพลินๆก็เอามาใช้ได้แต่ต้องระวังบางทีเขาอบเกลือมา
ใช่
ถูกไหมครับได้แบบนี้เดี๋ยวเราเตรียมไว้ก่อนเรามาทำในส่วนของตัวข้าวโอ๊ตกัน
ใช่
หลังจากเตรียมส่วนผสมถั่วเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของข้าวโอ๊ตอาจารย์เมย์บอกว่าเริ่มต้นนะฮะให้เราใส่เนยสดชนิดเค็มลงไปในกระทะนะครับ
ค่ะ เนยสดไม่แข็งนะอ่อนตัวนะคะ
สดตลอดเลยอ่ะ พอเนยสดเริ่มละลายนะครับคุณผู้ชมตามด้วยน้ำตาลทรายแดงนะครับอาจารย์เมย์อันนี้ช่วยยังไงนะฮะ
อืม ให้รสชาติ
อ๋อ
ให้สีสัน
สีสันด้วย
อ่าโอเคนมข้นหวานใส่มาเลยค่ะ
เอาละครับและอันนี้นะครับก็คือเคล็ดลับของเมนูนี้เลยนะครับทีพอตข้นหวานนะครับช่วยเพิ่มรสชาติและความเข้มข้นหวานมันไม่ว่าจะเป็นเมนูขนมหวานหรือเมนูเครื่องดื่มนะครับเพียงแค่ใส่ทีพอตทุกอย่างจะอร่อยครับ โอ้โห นะครับแล้วก็ความข้นแบบนี้เลยนะครับ
คนถึงให้เขาเดือดเลยนะพล่านถึงตรงกลางเลยนะ
ครับผม
เราถึงจะใส่ข้าวโอ๊ต
เอาละพอมีข้าวโอ๊ตปุ๊บก็จะดูเป็นกราโนล่าขึ้นมาทันทีทีนี้ถามนิดนึงครับขั้นตอนการทำเนี่ยเทคนิคในการเลือกตัวข้าวโอ๊ตที่วันนี้เราใช้
ใช่ จริงๆอ่ะสมมุติเราจะทำให้สวยงามเดนก็ทำให้เวลาเรากินแล้วอิ่มใช่ไหมคะเดนก็มีฮัตตีเล่งอ่ะ
ถ้าทำให้เรากินแล้วอิ่มเนี่ยคือต้องกิน2ชิ้น
ใช่ เปล่าเราจะต้องเลือกข้าวโอ๊ตที่เขาเรียกว่า
<laughs>
roll oats
Roll oat
แต่สมมุติเราหาไม่ได้เราก็ใช้ instant oats แต่ instant oats เขาจะออกมา mushy นิดนึงแต่ก็เนื้อจะไม่สวย
อาจารย์เมย์บอกก่อน roll oat ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวหยิบให้ดูนะครับคุณผู้ชมครับนี่แบบนี้
อืม แผ่นใหญ่ค่ะ
คือตัวแผ่นของเขาเนี่ยตัวข้าวโอ๊ตชิ้นของเขาเนี่ยจะเต็มแผ่นแบบนี้ฮะนี่ก็คือเราได้
ใช่ค่ะอืม
roll oat มา
ใช่
เวลาทานเข้าไปมันรู้สึกอยู่ท้องอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อยู่ท้องใช่
โอ้มันพิถีพิถันตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบเลยนะ
ใช่ถูกต้อง อ่ะเทดดี้เทเลยค่ะ
โอเค roll oat นะฮะนี่
โรโอ๊ตลงไปค่ะ
โอ้โห
ผสมให้เข้ากันเลยนะ พอเท็ดดี้ใส่โอ๊ตลงไปแล้วพอเป็นเนื้อเดียวกันแล้วใช่ไหมคะเท็ดดี้เอาผลไม้กับถั่วใส่เข้าไปเลยค่ะ
ที่เราเตรียมไว้นะครับใส่ลงไปเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ อืม พอเรามีแป้งใส่เข้าไปใช่ไหมคะ
ครับ
เนี่ยเขาจะไม่ติดกระทะเขาจะออกมาบายด้วยกันเลย
อ๋อ โอ้ดีมากเลย
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราก็ต้องให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันก่อนทุกอย่างกระจายให้ทั่วก่อนเราถึงจะเทลงไป foil tray ที่เราใช้อ่ะ
โอเคครับ ปริ้ง
7 คูณ 11 คูณ 1 นิ้วเดี๋ยวเราก็เอาฟอยล์ทาไขมันนี่ปิดไฟเลยนะคะ
โอเคครับ
เท็ดดี้วางเลยค่ะ
เราใส่ส่วนผสมทุกอย่างแล้วอาจารย์เมย์บอกว่าผัดให้เขาเข้ากันคือให้ส่วนผสมกระจายทั่วถูกไหมครับจากนั้นวันนี้อาจารย์เมย์เนี่ยเตรียมเป็นถาดแบบนี้แล้วก็รองด้วยอลูมิเนียมฟอยล์นะครับสังเกตนะคุณผู้ชมเขาจะมีทาตัวไขมันก็คือเนยขาวลงไปนิดนึงนะครับจะได้ไม่ติดเนาะ
ใช่ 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 ครับมา ใช่เท็ดดี้ก็เอาเทเข้าไปเลย
อ่ะ อ๋อ แหม มันจะมีกลิ่นของอบเชยที่โดนความร้อนนิดนึงถูกไหมฮะ
ใช่
จากนั้นยังไงครับอาจารย์เมย์ครับ
เสร็จแล้วเราก็พยายามเนี่ยนะคะกด
อ๋อ ต้องรีบทำตอนนี้เลยนะ
สม ใช่มันแข็งแล้วนะทำยาก
ทำยากเลย
เข้ามุมก่อน
เข้ามุมก่อนนะครับ
ใช่เสร็จแล้วพอเราเข้ามุมเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็เกลี่ยให้เขาเสมอ
ให้ได้ระนาบเดียวกันเนาะ
ใช่แล้วเราก็ถูกดแล้วก็ถูหน้าเขานะใช่
คือให้ชัวร์ว่ามันไม่ได้มีโพรงอากาศหรืออะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมมาชื่นชมอย่างหนึ่งนะคือคุณผู้ชมครับดูอยู่เนี่ยจะเห็นเลยว่าสูตรทุกอย่างของอาจารย์เมย์เนี่ยเหมือนเขาแบบเตรียมมาแล้วอย่างดีอ่ะคุณดูดิแบบเขาบอกว่าผัดกระทะหนึ่งเนี่ยใส่ลงในถาดขนาดเท่านี้เท่านี้ไม่เหลือเลยแล้วมันพอดีเลยอ่ะคือแบบเขาเตรียมทำกันบ้านมาดีมากสุดยอด
กดลงไปให้แน่นๆเลยนะ
แน่นๆเลย
เพราะอะไรเพราะเดี๋ยวมาพอเวลาเราอบสุกแล้ว
ครับ
เราก็ต้องปล่อยให้เขาเย็นแล้วเราก็ต้องเอามีดโต้ หั่น
มีดอีโต้ ไม่โต้นะ
<laughs>
โอเคได้แบบนี้ปุ๊บเท่ากับว่าต้องเอาเข้าเตาอบก่อน
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับไฟยังไงครับอาจารย์
ไฟ 165องศาเซลเซียสนะคะประมาณ25นาทีค่ะ
ค่อยๆอบไปเลย
เวลาเราจะดูว่าเขาสุกไม่สุกเราจะเห็นหน้าเขาบราวน์ไปเลย
ก็คือหน้าเริ่มเป็นสีน้ำตาลสีเหลืองทองเข้มๆขึ้นมา
ใช่ค่ะ ไม่เข้มมาก
เอาล่ะ ไม่เข้มมากนะฮะถ้าเข้มมากก็เดี๋ยวขมด้วย
ใช่ ใช่ค่ะลักษณะของกราโนล่าบาร์เวลาทานเขาจะต้องเหนียวเหนียวนิดนึงร่วนๆนะจะไม่กรอบแข็งไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่เนาะ
เมื่อไหร่กรอบแข็งนะคือ overbake <laughs> ใช่
คืออบหลายทีละมันน่าจะขายไม่หมดแล้วล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรานำเข้าเตาอบนะครับตามที่อาจารย์เมย์บอกไฟ165องศานะครับ 20-25 นาที
25 นาทีเลย
25 นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเราเอาออกมาแล้วมาดูกันนะครับแล้วก็มาหั่นอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับกับเมนูของเท็ดดี้แล้วก็อาจารย์เมย์ในวันนี้นะครับกราโนล่าบาร์นะครับมีอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคุณผู้ชมถึงแม้จะเสร็จออกมาน่ากินแบบนี้หลังจากที่เราอบเสร็จแล้วอาจารย์เมย์บอกว่าออกมาร้อนๆปุ๊บหั่นไม่ได้ต้องรอให้เย็นก่อน
รอให้เย็น ไม่ได้ใช่
พอเย็นๆปุ๊บหั่นออกมาถ้าแบบคุณผู้ชมเตา perfect เลยนะครับจะได้ออกมากรอบน่ากินแบบนี้เลยแต่ถ้าสมมุติว่าบางทีเตาของเราความร้อนอาจจะยังทำไม่ถึงยังทำไม่ได้ข้างในหั่นออกมาแล้วยังมีความนิ่มๆอยู่
นิ่มนิ่มมากอ่ะ
ยังแก้ได้
ใช่แก้ได้
อาจารย์เมย์บอกว่าเอาไปอบต่อสัก5 นาทีอุณหภูมิเท่าเดิม 160-165 องศาเซลเซียส
5 นาที ใช่ ใช่
นะครับเขาก็จะมีความแห้งแล้วก็กรอบอร่อยแบบนี้เลยนะฮะอันนี้เป็นเคล็ดลับสุดท้ายถ้าใครอยากจะทำเมนูอร่อยๆและดีต่อสุขภาพแบบนี้นะครับ และถ้าคุณผู้ชมนะครับอยากได้สูตรอาหารหรือสูตรเบเกอรี่อร่อยๆเพิ่มเติมนะครับแค่พิมพ์มาบอกเรา2คนครับมั่นใจเลยนะครับว่าเมนูอาหารในมือโปรโชว์ปรุงนะครับมีอีกเพียบเลยพร้อมเสิร์ฟให้คุณผู้ชมนะครับแล้วก็ฝากติดตามรายการมือโปรโชว์ปรุงนะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมเข้าสู่โลกแห่งการทำอาหารในแบบมือโปรที่ใครๆก็ทำตามได้ง่ายๆนะครับถ้าอยากเป็นมือโปรต้องดูมือโปรโชว์ปรุงนะครับที่ช่อง
7HD ค่ะ
วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะสวัสดีครับ